นี่
บิสมิลลาห์
โอ้หนึ่งคำอย่างนั้นเลยบิสมิลลาห์
حلو جميل. امم
เขาว่าอร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยอร่อย
บอกว่าอร่อยไปก่อน มันคือลูกอะไรฮะทุกคน
سيب له ميتين
هو ده إيه ده؟
امم ده تين شوك يا ريس، ده إيه؟
تين شوك ตีนชุก
ตีนฉุก มันคือ
มันคือกระบองเพชร
กระบองเพชรเหรอที่อยู่กลางทะเลทรายนั่นนะ
ใช่
ใช่การทะเลทรายครับผม
อ่า
จริงเหรอแล้วมันกินได้เหรอ
ใช่
กินได้กินได้กินได้
โอ้เขาก็
آه يا مسهل الراجل
ฮะ
เขาขายไงอ่ะ
آه بيتباع إزاي ده؟ الواحدة
بيتباع ثلاثة بعشرة واثنين جنيه.
ثلاثة بعشرة อันนี้สามลูกอ่ะสิบสิบปอนด์
สามลูกสิบปอนด์
อัน สองปอนด์
สองปอนด์โอ้เบคเคยกินป่ะเบคเคยกินป่ะ
เคยกินเคยกินเคยกิน
ซบกินป่ะ ลองไหมลองไหมคนละลูกก็ได้มา
ลองดูได้ได้ได้แต่ว่าถ้าถ้านักศึกษาเขาจะเรียกว่าเป็นภาษานักศึกษาภาษายาวีอ่ะว่ากอยวี
เอาเอาสักสามลูก วกยะวี
เดี๋ยวก็คือเขาจะปอกให้เราไงใช่
เขาปอกให้เราเลยถ้าเราจะกิน
ใช่
ใช่แปลว่าปอกให้เรา
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองลองลูกกระบองเพชรนี่ทุกคน บอกเขาว่า สามลูก
สามลูก
ฮัตเลย
สามลูกสิบใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ทุกคนดู
เนี่ยเขาปอกให้เรา
โอ้เขาปอกให้ทุกคนนะ
ดูดูดู ดูข้างใน
โอ้ข้างในข้างในเป็นเนื้ออย่างนี้ทุกคน
ใช่
ซบซบเอาก่อนเลยขอขอขอดูซบกินก่อน นี่
บิสมิลลาห์
โอ้หนึ่งคำอย่างนั้นเลย เป็นไงรสชาติเป็นไง ขมไหม
ไม่ขม
ไม่ขมเหรอเพราะว่ากระบองเพชรผมได้ยินว่ามันขมไง
อร่อย
ไม่ไม่ไม่หวาน
ไม่เลยไม่เลย
أنا بقول لهم بروح دي.
นี่วิธีการแกะนะ
أيوه
โอ้
เอาเลยลองลองเลย
มาเดี๋ยวผมลอง ขอขอครึ่งหนึ่งก่อนบิสมิลลาห์
حلو جميل. امم
เขาว่าอร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยอร่อยให้รู้ให้รู้
حلو
ให้รัวให้รัว
ให้รู้ให้รู้
حلو.
حلو
บอกว่าอร่อยไปก่อน
<laughs>
มันมีเม็ดน่ะ
เอ้ยใช่กินได้
กินได้เหรอ
กินได้กินได้เลยไม่ไม่
กลืนไปเลยกลืนกลืนหมด
กัดกินเลยเหรอ
ใช่
แต่บ้านเราเหมือนอะไรนะมังมังกรไหม
อืม
แก้วมังกรแก้วมังกร
แก้วมังกร
มันมีเม็ด
ใช่
แต่ผมไม่กล้ากินแต่เพื่อนๆพอกินได้มันคล้ายๆแก้วมังกรนะทุกคน
กินได้ ใช่
ไม่อร่อยกูจะกูจะคายไหม มันกินต่อได้เหรอ อ่ะ
أيوه.
อืม
امم أيوه يا معلم.
อ่าบ้า
أيوه.
เอาเลยไหม
อ่าดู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 
أيوه.
เป็นไง
อร่อย
อร่อย
หวาน
หวานหวานมันหวาน
หวาน
แต่ว่าผมไม่ชอบตรงที่ว่ามันมีเม็ดอ่ะ อืม
صورنا لي.
หาย
نو نو نو.
ลูกลูกนี้จะมีช่วงหน้าร้อนอย่างเดียว
อ๋อมีแค่ช่วงหน้าร้อนอย่างเดียว
ช่วงหน้าร้อนเดียวคือเขาจะตั้งแผงขาย
إيه يا أبوي؟
ตั้งตั้งแผงคือคือไปทุกที่ในไคโรตอนตอนนี้คือมีมีลูกเนี่ย
อืม อืมผมเห็นผมเห็นหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่เคยได้กิน
ใช่ใช่
คือ คือลูกลูกไอเนี่ย เขา
شوك شوك ممكن شوك.
ลูกไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาอียิปต์
ภาษาอียิปต์เรียกว่า ตินชาวกะตินชูกะ
تين الشوك.
ตีชูกะ
อ่าชูกะชูกะคือคือคืออ่าอะไรนะ
أنا
อ่า
ملك قلت يا
มันมีน้ำเหรอ
ما شاي.
น้ำน้ำใช่ชอกก็คือน้ำอะ
يلا.
คือห้ามจับทุกคนนะมันมีน้ำทุกคน
แต่ปกติคนขายเขาจะใส่อ่าใส่ถุงมือแต่ว่านี่เขาชำนาญไง
ถุงถุงมือแต่ ชำนาญแล้วใช่ไหม
อันตมาให้เรามันบิดุนยา
كل حاجة أنا ما فيكش برضه.
أيوه تمام
تمام.
شكرا شكرا حبيبي
اي خدمة اي خدمة.
تمام.
นี่ทุกคนเดี๋ยวดูดูป้ายทุกคนเมื่อกี้ก็จะมีจังหวะหนึ่งเขาเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเป็นเป็นหนึ่งนะทุกคนนะ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะพอเราจะมาเขาเปลี่ยนเป็นสองแต่ว่าเขาเปลี่ยนไปมาอยู่แล้วแหละผมนั่ง
เออ
ใช่ใช่
กินกาแฟร้านเนี่ยผมนั่งดูนะเขาเปลี่ยนหลายรอบอยู่หนึ่งสองหนึ่งสองสลับกันแต่จังหวะที่เรามามันสองพอดีไงเราจะไปขี้เกียจรอ
ใช่ เอาวะ
เอาอีกเหรอ
ไม่แบะ
ไม่เอาแล้ว
<laughs> ไม่เอาแล้ว
ผมผมกินไม่ได้ผมกินไม่ได้ผมไม่ชินอ่ะมันก็มันก็ไม่ได้แย่นะมันก็หวานแต่แค่ผมไม่ชอบตรงที่ว่ามันมีเม็ดอ่ะ
อ่าแต่มันอร่อยนะมันหวาน
อืม อร่อยอร่อย มันออกเสียงยังไงล่ะชื่อมัน
ตีน
ดิน
الشوكي.
อิชูกิ
อ่า kalau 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 kaligus tu tin الشوكي.
อืมมันออกเสียงยากทุกคนมันก็คือกระบองเพชรนั่นแหละ
ใช่
แต่พี่เขาบอกว่าที่เนี่ยนักเรียนนักศึกษาไทยที่เรียนที่ไคโรเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกก็คือ
ภาษาถิ่นคือแบบภาษามลายูมลายู
ภาษาถิ่นอ่ามาลายูที่คนก็เรียกกันก็คือวอกอ
วอกอยวี
โอ้ก็เยอะ
ยะวี
ใช่ลูกบอกให้
เพราะว่าเขาบอกให้ไงทุกคนเมื่อกี้ไหมเขาบอกให้เราจะกินปั๊บบอกให้เลยแล้วก็ก็ก็กินที่นั่นเลยนะ
ใช่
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 เขาไม่ได้แบบไปซื้อ
ใช่
กินที่บ้านเออไม่
ใส่ถุงกินที่บ้าน
อ่า
ไม่ได้เหรอ
ได้ได้เขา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 ก็
ได้ได้แต่ปี
แต่ว่าแต่ว่าส่วนน้อยนะ
จะมีแหละ
อ่า
เพราะส่วนมากเขาจะแกะปอกให้เลยให้ทุกคน
ใช่
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวอกอยะวี
ใช่วอกอยวี
คนที่นี่เขาจะเรียกว่าวอกอยะวีนะเออลูกบอกให้นะแต่เป็นภาษามาลายูแปลไทยโอเคทุกคนประสบการณ์
อร่อยนะ
ได้มากินกระบองเพชรที่อียิปต์ผมเคยเห็นคลิปของบังดีนเขาเขาเคยรีวิว
ใช่ อืม
อ่าแล้วอยากลองแต่พอวันนี้เราได้มาได้ลองแล้วรู้สึกว่าโอเคได้มาลองแล้วแต่ก็นั่นแหละไม่ชอบ <laughs> โอเคไปละทุกคนเจอกัน